อึ้งเพจดังเปิดรายชื่อพ่อทีม Forex-3D งานนี้งานเข้าพระเอกช่องน้อยสีแล้วค่ะ เพจ Facebook ผู้รวบรวมโดนโกงจาก Forex-3D ได้มีการกล่าวอ้างว่ารอบนี้นะคะ งานเข้าในส่วนของพระเอกช่องน้อยสีเพราะว่าเป็นถึงระดับพ่อทีม เพราะว่าถ้าหากนับเครือข่ายลูกทีมแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 แล้วเนี่ยมีลูกข่ายถึง 60 คนเลยค่ะ งานนี้ทำเอาหลายคนพุ่งเป้าไปที่พระเอกหนุ่มกระทิงขุนณรงค์ทันทีเลยค่ะ แม้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ยังไม่ได้มีการออกมาฟันธงว่า เรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเป็นไปตามที่เพจดังกล่าวนั้นกล่าวอ้างหรือไม่ค่ะ โดยทางเพจนะคะได้มีการระบุไว้ว่า พระเอกหนุ่มกระทิงขุนณรงค์นะคะ เป็นระดับถึงพ่อทีมที่เกี่ยวข้องกับ Forex-3D และยังมีลูกข่ายถึง 14 คน และยิ่งกว่านั้นนะคะ ถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยมีถึง 60 คนเลยค่ะ โดยหนึ่งในนั้นนะคะ ก็ยังมีดาราดังที่ชื่อว่าคุณบอลกามัน และดารานักร้องคุณโตศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ แต่ทางคุณโตนะคะก็ได้มีการออกมาชี้แจงแล้วว่าตนนะคะ ก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเช่นเดียวกันค่ะ ทางรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ทางช่อง 3 ก็ได้มีการมาพูดถึงในเรื่องของการได้เปิดหนังสือคำชี้แจงของคุณกระทิงขุนณรงค์ที่ได้ยื่นถึงรมว.กระทรวงยุติธรรม โดยมีข้อความระบุว่าเรื่องขอความเป็นธรรมและชี้แจงกรณี Forex-3D ข้าพเจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแชร์ Forex-3D และ CEO ตามที่เป็นข่าว รวมถึงไม่มีนิติสัมพันธ์ และความเกี่ยวข้องใดๆทั้ง Forex-3D และ CEO รวมทั้งไม่ได้มีการบริหารจัดการหรือดำเนินการชักชวนบุคคล ประชาชน สาธารณชนเข้ามาร่วมลงทุนกับการแชร์ลูกโซ่ในดังกล่าว ตามที่มีรายงานว่าเกี่ยวข้องกับคดี ไม่เป็นความจริง และพร้อมให้ความยินดีร่วมประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเต็มที่ เพื่อยืนยันความถูกต้องในเรื่องดังกล่าวตลอดเวลาค่ะ ล่าสุดวันที่ 15 กันยายน 2565 ทางคุณกระทิงขุนณรงค์และคุณบอลกำมันได้เดินทางไปร่วมรายการโหนกระแส ซึ่งทางคุณกระทิงนะคะ ก็ได้มีการเปิดใจเล่าเรื่องว่า ตนเองได้รู้จักกับคุณนิก ซึ่งคุณนิกนะคะ เป็นพี่เขยของแฟนสาวที่รู้จักกันอยู่แล้วนั่นเองค่ะ แล้วทางคุณกระทิงก็ได้ไปพบเจอกับคุณอภิรักษ์ด้วย เลยได้มีการพูดคุยแล้วเชิญชวนมาลงทุนเทรดผ่านเว็บค่ะ และในเริ่มแรกนะคะ ทางคุณกระทิงเนี่ยก็ได้นำเงินของตนเองมาลงทุนอยู่ที่ 100,000 บาท แล้วก็ได้เงินกลับมาจริงๆอยู่ที่ 10% ก็เลยได้มีการลองลงทุนไปเรื่อยๆ เพราะว่าเคยไปที่ออฟฟิศและมีความน่าเชื่อถือค่ะ และทางคุณกระทิงก็ได้มีการมาบอกอีกด้วยนะคะว่าตนไม่ได้ติดตามข่าว Forex-3D ก็เลยไม่รู้ว่ามีใครมีหมายจับบ้างจนกระทั่งเรื่องมาถึงตนนั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะว่าทั้งคุณกระทิงและคุณบอลก็ได้มีการยืนยันว่าตนไม่ได้เป็นคนชักชวนใครมาลงทุนในส่วนของ Forex-3D ค่ะ และทางที่ปรึกษารมต.ยุติธรรมพร้อมตรวจสอบคุณกระทิงและคุณบอลบอกเลยค่ะว่างานนี้ไม่มีมวยล้มต้มคุณดูแน่นอน พร้อมตรวจสอบไม่ว่าจะอนุญาตหรือไม่ ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า Forex3D คือการแชร์ลูกโซ่ในรูปแบบหนึ่ง ที่นำชื่อ Forex มากล่าวอ้างให้เกิดความน่าเชื่อถือ และเงินที่ได้มานะคะ ก็นำไปใช้ในส่วนของวัตถุประสงค์อื่น ไม่ได้นำไปเก็งกำไรในการเทรดที่แท้จริงค่ะ และอีกทั้งยังมีการโฆษณาการการันตีกำไรที่มากเกินกว่าการเทรด Forex โดยทั่วไปค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะลงทุนอะไรก็ตาม สิ่งสำคัญเลยคือ เราต้องศึกษาข้อมูลให้มากพอก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนค่ะ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้และเป็นกำลังใจให้กับเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารด้านการลงทุนจากเราค่ะสำหรับวันนี้แพรขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ